แล้วมันก็ไม่ต้องมีเรื่องอื่นมีแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวเหมือนที่เราพูดกันที่นี่เรื่องนี้เรื่องเดียวทุกวันพระ8 ค่ำนี่มันพอแล้ว ในการที่รู้ธรรมะมันเกินกว่าที่จะพอซะอีก ที่เหลือนอกนั้นมันก็เป็นเรื่อง เฟ้อ เฟ้อจะเป็นโรคเส้นประสาทเพราะธรรมะนั่นเองเพราะการเรียนธรรมะเพราะอยากรู้ธรรมะหรือเพราะปฏิบัติธรรมะหรือเพราะเคร่งครัดต่อธรรมะนี่ ก็มีคนเป็นโรคประสาทโรคจิตโรคอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ ธรรมะเนี่ยหนังสือหรือธรรมะนี่ มันจะเอาให้หมดทุกอย่างไปเลยพัวพันกันไม่มีอะไร เป็นอิสระได้ ความคิดมันก็เป็นอิสระไม่ได้เพราะว่ามันถูกผูกพัน ยุ่งเหยิง นี่มันก็ตกอยู่ในใยแมงมุมที่ออกไม่ได้ แมลงนั่นก็ต้องตาย ที่เรื่องอุปมาที่เป็นฝอยละเอียดออกไปก็ยังมีอีกเยอะ นกอินทรีเป็นยังไงมันเกิดมายังไงมันอะไรกันยังไง แล้วคนที่จะเกิดไปหลง อยู่ในมือของความทุกข์ของมัจจุราชเป็นยังไงมีเยอะเลยอุปมาทั้งนั้น นกอินทรีตัวหนึ่งกินลูกตานกอินทรีตัวหนึ่งกินหูเจาะหูนกอินทรีตัวหนึ่งก็กินจมูกเนี่ยมีตามเรื่อง ของอายตนะ หมายความมันทำให้เกิดความทุกข์ที่นั่นที่นั่น ไอ้นกอินทรีตัวใหญ่ก็คือใจ ก็พูดว่ายิงตัวเดียวตายทั้งหมด เข้าใจหรือไม่เข้าใจยิงตัวเดียวตายทั้งหมด ถ้ามันยิงถูกจริงมันมาจากใจนั่น ถ้าถูกถึง ใจความสำคัญก็มันล้วนแต่มาจากใจ ไอ้ตัวกูของกูมันออกมาที่ตาบ้างที่หูบ้างที่จมูกที่ลิ้นที่กายหรือที่ใจเองก็ตาม ท่านไม่ใช่ยิงก็ถูกลูกตาเฉยๆ มันยิงถูกตัวกูของกู ที่มันเกือบโผล่มาทางรูลูกตาเนี่ย ถ้าไอ้ตัวนั้นมันตายมันก็ตายหมดนะ หูจมูกลิ้นกายอะไรมันก็พลอยหมดตัวกูของกูไปด้วย ไม่ใช่ต้องยิงทั้ง 5-6 ตัว สมมติเราจะเรียกว่าอินทรีย์นกอินทรีย์มี5ตัวคือตาหูจมูกลิ้นกายไม่นับใจ ไอ้ใจนั่นนะมันคือตัวกูของกูไอ้ตัวจริง ที่มันไปโผล่ที่รูทางตาที่รูทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อมันโผล่ออกไปนั่นนะ ยิงมัน เคยอ่านพบในเรื่อง เซียวสวัสดของภาคอีสานให้ยิงเวลามันอ้าปาก ในชุดนี้ยังไม่พบ นี่ผมก็เข้าใจได้ทันทีว่ายิงเวลาอ้าปากเนี่ย ก็คือยิงให้มันถูกเข้าไปใน ถูกตัวกูของกู ที่โผล่มาทางรูตาอย่าไปยิงลูกตาเฉยๆซึ่งมันเป็นช่องเท่านั้นเอง แต่มันมีอะไรโผล่มาทางช่องนั่นคือไอ้ตัวกูของกู เดี๋ยวมันโผล่ทางตาเดี๋ยวมันโผล่ทางหูเดี๋ยวมันโผล่ทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ตามมันโผล่ที่รูไหนก็ยิงมันให้ถูกไอ้ตัวนั้นแหละถ้าตัวนั้นตายแล้วมันก็หมดกันนะ ก็ไม่ไปโผล่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอะไรที่ไหนอีก นี่หมายความว่ายิงถูกตัวของมันตัวจริง เดี๋ยวนี้เรามันทำผิด ไปควบคุมบังคับจะไปเจาะลูกตาทิ่มตาให้บอดมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันก็เพียงไอ้ตาเนื้อมันบอดนะ ไอ้ตัวกูของกูมันไปออกทางรูอื่นได้ไปทางอื่นอีก เลยไม่สำเร็จ ในการทรมานกายนั้นไม่สำเร็จ ต้องทำเป็นยาให้ถูกตัวจริงของมันแล้วฆ่ามันให้ตายคือว่าเมื่อมันอ้าปากมันก็มันกว้างพอที่ให้ถูกตัว ข้างในของมัน ตัวกูของกู ให้ถูกเนื้อหอยข้างในให้ถูกเปลือกหอย เนี่ยผมพูดนี่ก็เพื่อต้องการให้คุณทุกองค์เนี่ย คิดดูว่าปู่ย่าตายายของเราไม่ได้เหลวไหล ไม่ยังเก่งกว่าเรา ถ้าเขาไม่คิดไม่นึกก็จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นั่นก็คิดนึกมาก พวกเรามันคิดนึกน้อย เอาไปคิดเป็นนึกน้อย จะจำเสียแต่พูด บอกแล้วว่าเรื่องจำนี่มันช่วยไม่ได้ มันต้องเอาไปย่อยให้เป็นเรื่องเข้าใจแล้วเป็นเรื่องรู้แจ้งเรื่องเห็นจริงต่อไป มันจึงจะ สำเร็จประโยชน์ ที่เขาทำให้ ต้องคิดบังคับให้ต้องคิดถ้าไม่คิดก็เป็นคนโง่ไม่รู้ว่าอะไรเล่ากันไปอย่างนั้นเลย เล่านิทานนี่ก็เล่ากันไปได้ก็เป็นคนโง่อยู่นะ ที่ก็บังคับให้มันต้องคิดต้องถามกันเรื่อยว่ามันหมายความว่าอย่างไงวะ ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น เอาละทีนี้เราก็ลองคิดกันดูบ้าง มันถามว่าทำไมอ่ะ พระพุทธดาบสก็ให้ เขากระต่าย พระธรรมดาบสก็ให้หนวดเต่าพระสังฆดาบสก็ให้นอกบ เคยคิดหรือเปล่าว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่มันต่างกันหรือเหมือนกัน เคยสอนแต่ว่าต่างกันเคยเรียนนักธรรมเรียนนวโกวาทเรียนอะไรก็ตามล้วนแต่ว่ามันต่างกันพระพุทธเจ้าคือผู้ รู้และผู้พูด พระธรรมคือสิ่งที่เอามาพูดมาสอนพระสงฆ์คือผู้ได้ยินแล้วก็ปฏิบัติตามนี่พูดกันอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้จะความหมายเหมือนกันไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขาเหมือนกันเลย พระพุทธ ก็ อนัตตาสุญญตาพระธรรมก็อนัตตาสุญญตา พระสงฆ์ก็อนัตตาสุญญตา เรื่องเขากระต่ายเรื่องหนวดเต่าเรื่องนอกบนี่มันเรื่องสุญญตาเท่ากันเลยน้ำหนักมันเท่ากันเลย จนเป็นอันเดียวกันไปเลย นี่คือถ้าใครรู้จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงก็จะรู้เหมือนกันรู้ความที่เป็นสิ่งเดียวกันหรือเหมือนกันไม่แยกกัน เป็นเรื่องไม่มีตัวตนพระพุทธก็ไม่มีตัวตนพระธรรมก็ไม่มีตัวตนพระสงฆ์ก็ไม่มีตัวตน เหมือนกันดิบเป็นคำพูดคำเดียวกันหมด นั่นในอุปมานี้จึงว่าเป็นเรื่องของเขากระต่ายของหนวดเต่าของนอกบ คือไม่มีตัวตน เนี่ยรู้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงถึงตัวจริงเลยเป็นเหมือนกันมีเพียงสิ่งเดียว ถ้าไปดูกันแต่ข้างนอกข้างผิวนอกข้างอาการภายนอกมันก็ต่างกันอยู่เป็นสามอย่างด้วยครับพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปลุก พระสงฆ์เป็นผู้ตื่นพระธรรมคือความตื่น มันก็ต่างกันอยู่เรื่อยเลย นี่เป็นเหตุให้มันไกลออกไปไกลออกไปไกลออกไปจนไม่อาจจะจับได้ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องตัวกูของกู เกี่ยวกับตัวกูของกูคือมีหรือไม่มี